ห้องที่นี่ใหญ่จริงๆเลย ที่นี่คือสถานสอบรอบสอง ยินดีต้อนรับพวกคุณที่สอบผ่านมาได้ การสอบรอบสองนั้นไม่ยาก ในห้องที่อยู่ด้านหลังภายในห้องทางสมาคมได้จัดเตรียมสัตว์อสูรไว้ให้แล้ว โดยที่เราจะให้พวกคุณทำการพัฒนาสัตว์อสูรเหล่านั้น โดยทางเราจะให้เวลาสำหรับการพัฒนาเป็นเวลา1สัปดาห์ ถ้าสำเร็จพวกคุณก็ผ่าน ที่พัก อาหาร และวัตถุดิบทางสมาคมจะจ่ายให้ทั้งหมด ถ้าเกิดว่าล้มเหลว ทางเราจะจัดเก็บเงินค่าวัตถุดิบทั้งหมดเป็นราคาตลาด และแน่นอนว่าวัตถุดิบนั้นก็มีจำนวนจำกัด ถ้าหากพวกคุณใช้วัตถุดิบมากเกินไป พวกคุณก็จะถูกปรับแพ้โดยทันที หลี่จินหัวหน้าควบคุมการฝึกสัตว์อสูรฉางอาน เอาล่ะทุกคน ตอนนี้พวกเรามาเริ่มจับฉลาก โปรดต่อแถวอย่างเป็นระเบียบด้วย ถ้าเป็นการจับแบบนี้เราก็ไม่รู้เลยว่าจะจับได้สัตว์อสูรประเภทไหนกันแน่ ไม่แปลกใจเลยที่ใบรับรองที่มันจะได้ยากขนาดนี้ ฮึ ไอเด็กตัวเหม็นเชิญแกภาคภูมิใจไปก่อนเถอะ แกได้เจอดีแน่ หวังว่าเราจะโชคดีนะเฮ้ย เปิ่งน้อยได้ห้องเท่าไหร่จ๊ะ น้าได้ห้องเบอร์6นะ ผมได้ห้องเบอร์10ครับ เมื่อพวกคุณจับฉลากเลขห้องเสร็จแล้ว โปรดมารับบัตรเข้าห้องด้วยครับ การสอบรอบสองเริ่มขึ้นณบัดนี้ ฉันชื่อโจหยวนเป็นผู้ดูแลห้องหมายเลข10ถ้าเธอต้องการวัตถุดิบแล้วก็มาบอกฉันได้ ฝากตัวด้วยครับ ชื่อสัตว์อสูรวานรธาราสีชาติ เลเวลสัตว์อสูรเลเวล10คุณภาพของมอนสเตอร์ คุณภาพธรรมดา ธาตุของสัตว์อสูร ธาตุไม้ สถานะของสัตว์อสูร สุขภาพไม่ดี ทับจิตใจย่ำแย่ จุดอ่อนของสัตว์อสูร ธาตุหยิน เกิดอะไรขึ้นกับวานรธาราสีชาติตัวนี้หรอครับ วานรธาราสีชาติตัวนี้ถูกทดสอบหลายครั้ง และวัตถุดิบที่ทดสอบนั้นก็รวมกันเป็นของเสีย จนทำให้พลังตีกลับ แต่จริงๆแล้ววานรธาราสีชาติตัวนี้ควรจะถูกปลดประจำการไปนานแล้ว แต่ว่าถ้ามันถูกปลดประจำการไป เธอก็จะไม่มีสัตว์อสูรให้สอบนี่สิ หัวหน้าหลี่ครับ สัตว์อสูรตัวอื่นก็มีนี่ ทำไมต้องเอาวานรธาราสีชาติเข้ามาร่วมการสอบด้วยล่ะครับ ฉันก็มีความจำเป็น เธอไม่จำเป็นต้องรู้หรอก ไม่ต้องห่วงหมางน้อย เรื่องนี้ฉันจัดการเรียบร้อยแล้ว ฉันรับรองเลยว่าเด็กนั่นจะต้องไม่ผ่านการสอบรอบนี้ไปได้แน่ ที่วานรธาราสีชาติตัวนี้ยังมีชีวิตอยู่มาได้ เพราะมันมีพลังใจที่สู้ แต่การพัฒนาระดับนี่สิ มันไกลเกินเอื้อมไปหน่อย ถ้าเธอต้องการถอนตัว ฉันจะให้เธอสอบรอบสองได้อีกครั้ง และใช้คะแนนเรียงความเดิม ขอบคุณสำหรับโอกาสนะครับ แต่ผมจะพัฒนามันให้ถึงที่สุด ตกลง งั้นเรามาเริ่มกันเลย วัตถุดิบและการแตกตัวของเซลล์ก็ลงตัวนี่ทำไมมันถึงไม่ได้ผลกันล่ะ หมายความว่าสัตว์อสูรตัวนี้มีวัตถุดิบเสียเยอะเกินไปจนทำให้พลังขัดแย้งเหรอคะ ไม่ไหว ฉันขอสอบใหม่ดีกว่า ไม่ไหวไม่ไหว วานรธาราสีชาดตัวนี้เราควรปลดประจำการมันได้แล้ว ไม่ต้องกังวล ฉันจะช่วยให้นายพัฒนาเอง ฉันขอสัญญาเลย